แล้วก็ จุจุจักหน่อยบ่ต้องให้เพิ่นเละหลายเนาะจ้ะ ให้ทุกคนกินอิ่มก่อนเดี๋ยว คนกินหลังมันได้กินหลายอยู่แล้วแหละ
โอ้ของน้องที่เหลือ
บ่โอ้ยแม่ให้กำลังใจดีขนาดเลย
เหลือหลายถ้วย
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องแม่น้องเจ้านายจ้ายังบ่กลับยังบ่กลับ เดี๋ยวสิมาลากแย่งต่อเนาะจ้ะแต่บ่รู้ว่า สิมีอย่างอีกอยู่บ่ <laughs> หรือว่าปลาไหลดุมพวกมิกกี้นี่สิขึ้นมาเนาะจ้ะมาลุ้นกันจ้า เริ่มต่อ ปฏิบัติการแผนซี <laughs> ต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้เด้อจ้ะ คลิปเมื่อกี้นี้เฮากะ มาหย่อนมาหย่อนหูปลาไหล มาตกปลาไหล แล้วก็
มือขำมือ
แทงปลาไหลจกปูจ้ะ อันนี้ภารกิจที่สี่ สอนต่อเลยจ้ะ
สิมีหยังอยู่บ่
ปลาไหลสีออกจากหูอยู่บ่เนาะถึงเฮากวนไปหลายเลย กุ้งแน่นอน คิดว่าต้องมีกุ้งเพราะมีแหน แต่บ่รู้ว่าสิหน่อยสิหลาย
เย็น เย็นขนาดมุมนี่
บ่แม่นอาบผึ่งหรอบ่ แช่หึงแล้วบ่ก็เลยเย็น
มีแต่ตัวนี่ไง
มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆบ่ฮะ
อืม
เลือกขี้เหงื่อจักหน่อย แล้วก็หยุมใส่คุเลยเดี๋ยวค่อยไปเลือกอยู่งานปาดกุ้งไหม
กุ้ง
ลูกกบก็มี ไม่ใช่ลูกเขียดหรือลูกเขียดเอาลูกลูกเขียดหรือลูกกบแล้วนี่ ลูกเขียด เอาเลย เอาเลือกขี้เหงื่อออกจักหน่อยแล้วใส่คุเลย
มันกุ้ง เต็มเลยกุ้ง
เดี๋ยวค่อยไปเลือกอยู่เฮือนแผนกเลือกน่าจะมีอยู่
กุ้งปาด
ปาดแมงข้าวสารก็หลายหลาย ก็เลือกขี้เหงื่อออกจักหน่อย
เบิ่งเพิ่นตัวกุ้ง
เทใส่คุเลยปาดติโต
ตัวใหญ่
สุดยอดบาทเดียวเด้อนี่จ้ะ พิลึกพิโลได้ฮอตลูกออส ออสเขียด
กินเลยบ่
เทเลย
เอาอีกบ่
เทเลยเดี๋ยวค่อยไปเลือกอยู่เฮือนก็ได้
กุ้งมีตุ้มงาม
งามเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยกุ้งก็ได้ จอดจอด เทเลยจ้ะ หลูจากมาข้างล่างเนาะ
เจ็บเลย
<laughs> นี่บาทนี้ รุ่นบาทต่อไปจ้า มามา
เย็นแห้งขนาดนี้
<laughs> หนาวแล้วบ่อยู่เหิงแล้วบ่ บาทที่สองสิได้หลายอีกอยู่บ่ โอ้ปลาไหลบ่ออกจากหูนะบ่ เมื่อยกวนเลย
ยันอยู่ในกำแพง
อยู่กำแพงอีก
อืม กำแพงดินแข็งเสีย
<laughs> ต้องถ่าน้ำแห้งเนาะ
ไม่ขาดน้ำแข็ง จนว่า
บ่ขึ้นมาเลยไหมเนี่ย เอ้าบ่ขึ้นมาจ้ะ อึ๊บ
นี่เนี่ยเมื่อคืนเลย กินอย่างมาปลาหมอ
ได้ เซิร์ฟเซิร์ฟบึงเลย
ดิ
คุณนะ เต็มเหมือนเดิม เอ้า เทเลย เร็ว ตดออกได้หนิ <laughs> ยื้ออยู่นี่ ยังบ่หมดยังบ่หมดเทลงมาอีกในอยู่ใต้หันอยู่ใต้หัน อีก หมดแล้วบ่
หมด
โอ้
หมด
กุ้งไหมอืมอยากส่องนำบ่เอ้าช่อง
มันมากินในนี่เลยหมกปลาม
มากินบักปาม มา มาปักหลักฐานแล้วได้ หัวยางถึงบก ย่านอยากบางเลยเนาะ
ลูกบางแล้ว
บาทสุดท้ายแล้วจะบาทนี้ เดี๋ยวจะเมื่อเลือก
ไม่อยากเข้าไปเลยเลยฮะ
เย็นเลยเนี่ย
<laughs>
ใส่ออกมา เนี่ย อืด เลือกอีกทีพอละ
พอบอกแบบนี้
มันบางเลยดิ เริ่มบางเลยดิ เอาล่อนเทมาทางนี้ คนเลือกอย่าด่าคนสอนเด้อ นี่แหละคนเทเบิ่งหน้าเอาโลดไผสีด่า
หนาวหนาวหนาวพอแล้ว
คนเลือกสีด่าด่าคนนี้เด้อคนนี้เทอ้าลงเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ไปจ้ะไปเลือกกันจ้าไปบ้านนะจ้าบัดนี้
<laughs>
เซตเก็บอุปกรณ์ขึ้นมา กลับบ้านกัน ถึงบ้านแล้วจ้ะขี้เหงื่อหลายซาวขี้เหงื่อออกก่อนนะจ้ะเดี๋ยวค่อยเอาไปเลือก หลายเนี่ย
หลาย โอ้ ขี้เหงื่อก็หลาย
ขี้เหงื่อ <laughs> ขี้เหงื่อไปเนี่ยว่าดังๆขี้เหงื่อหลายเอาสิ
ขี้เหงื่อหลาย
<laughs> เบิ่งเอาในคลิปเด้อมันไผเป็นคนเทมันไผเป็นคนบอก <laughs> ไปให้เอาเบิ่งในคลิปเด้อ ซาวขี้เหงื่อออกจักหน่อยเราไปเลือกกันอยู่เตียงข้างบ้านจ้ะ เลือกกันช่วยกันหลายคนอันนี้มาเอาขี้เหงื่อออกจักหน่อยก่อน เลือก เลือกมาได้เติมนึงเลยจ้ะ
ดูได้ใส่
ไม่ไกลอิ่มแล้วค่ะ ปัง หลายแต่ขี้เหงื่อตัวนี่
จักกุ้งพอแย่วบ่
หลายแต่ขี้เหงื่อตัวนี่ เอาเอาเหมียวเหมียว
เจียวมะกอก
เจียวบกก
เจียว
กุ้งเต้นเด้เต้นบ่ได้บ่มันบ่หลายติ
กุ้ง เต้นบ่ได้นะมันหน่อยบางคนน่ะแหม่หนึ่งตาพอกระตา
เบิ่งแหน่ เสือมันหลายดิฉัน
มันลายก็เต้นได้อยู่
บ่เต้นก็เต้นเอาตัวตึงตึงเต็งติงเอาตัว เขาซ่อนเขาคือว่ามันหลายสั้นคนซ้อน แม่ว่ามันบ่พอก้อยมันพอแต่แจ่วเราวะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้เป็นเมนูอย่างนะจ๊ะ
ลวกน้ำร้อนเลยจ้าไป บีบขี้กันเลย เฮ้ยร้อน เตะเตะเอา
เอาน้ำเย็นไหม
เอาน้ำเย็นมาราดจักหน่อยสิ บีบขี้เลย พี่น้อง วิธีบีบขี้ ลวกน้ำร้อนแล้วก็มาบีบขี้
แม่น้องเจ้านายหนีไปตลาดจ้า
ได้สำนี้แหละ
เสร็จแล้ว ได้แค่นี้
มาจากแม่น้องเจไดมาแล้ว <laughs> พามาเก็บผัก
ใต้ต้นอะไรนะ
คุณเลิศจ้า
ใต้ต้นอะไรนะ
ใต้ต้นอะไรให้ภาพมันบรรยายด้วยจ้ะ <laughs> พืชเศรษฐกิจ รู้ไหม เอาไปใส่อหย่างนะ เฮาสิเฮ็ดหยังนะฮึ
แกงฮวก
แกงหัวโอ้ยกำลังสิว่าอ้อกบเลยสมองขึ้นไปห้อยพุ่นเลย
ได้ฮวกมาแต่ว่าสิเอาะกบ
เออ กินแม่พุ่นไม่ได้ นี่ นี่จ้ะ ไปจ้าไปแกงกันเลยนี่ ใส่น้ำไป ลูกกบเฮาบัดเฮ็ดมาแล้วคือสำนี่ก็ใส่น้ำไปเยอะๆเอาเนาะจ้ะ ใส่พริก บ่ต้องเยอะพริกเดี๋ยวเพิ่นเผ็ด ปรุงก่อนด้วยจ้ะใส่ตะไคร้ ให้น้ำเดือด แล้วเราค่อยใส่ กบลงไป
หัว
โอ้เอาปลาร้าก่อนเด้อจ้ะ โอ้บุกครัวป้าเลยมื้อนี้ฮู้มาทุกอย่างว่าอีหยังอยู่ใส่เด้ บ่ปานใดเด้ นี่ ปลาร้า พอจะหอมก็พอ นี่จ้ะ ใส่ผงนัวเนาะจ้ะ ใส่มักหน่อยก็ใส่น้อยใส่มักหลายก็ใส่หลาย เอาพอปานกลางจ้ะทำนี้กับพอนะจ้ะ รอน้ำเดือดจ้ะเราก็มาใส่หวกลงไปเลยจ้า ใส่ผักคุณเลิศลงไปจ้าเราต้องเว่าม้วนๆกับเพื่อนเด้ ผักคุณเลิศให้ผักคุณเลิศสลดจักหน่อยเราก็สิใส่หวกลงไปจ้ะแล้วก็ปิดแก๊สเลยเพราะว่าหวกเราสุกแล้วเด้อจ้ะ
เละพร้อม
เละบ่ <laughs> ไปเฮ็ด
แม่
อุ้ย บ่เป็นหยังจ้า <laughs> โอ้ยมือยักหยุ่มเลยวะ เดือดจังหน่อยแล้ว ใส่หวกลงไปใส่เบาๆอย่างนุ่มนวลเด้อ อย่าใส่เพิ่นแห้งเด้ คนจังหน่อยจ้ะค่อยๆคนเด้อจ้ะ ชิมรสตามใจชอบล่ะกะปิดแก๊สเลยจ้าบัดนี้เราบ่ต้องหั่นนานเพราะว่าเพิ่นสุกแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ากุ้งของเฮาสิเป็นเมนูแจ่วเนาะจ้ะแจ่วใส่บักกอกหลายอยู่นี่แต่เพิ่นก็บ่ค่อยอยากเต้นเลยจ้ะ นี่กุ้งเฮาก็สิเอาไปแจ่วจ้าบัดนี้ ใส่พริก น้องเจ้านายสิตำแจ่วกะคือใส่พริกลงก่อนเนาะน้ำปลาร้า กับผงนัว ผงนัวจะหน่อย นี่พระเอก พระเอกของเรา เอากุ้งลงไปเลยบอกแบบนี้
ทำไป
ถามตัวเอง เจาะเจาะเอาเนาะ หอมค่อยคนทีหลังนี่ มีหอมบั่วหอมชีแล้วก็
ผักแพรว
ผักแพรวแล้วก็ โจะโจะจักหน่อยบ่ต้องให้เพิ่นเละหลายเนาะจ้ะ แม่บอก <laughs> แม่บอกว่าบ่ต้องให้มันเละหลายมันจังอร่อย พอขอน้ำขอเนื้อพอเนาะ นี่จ้า รอเด้อบัดนี้ พายติ๊บเข่ามาเลยเด้อ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูเฮากับพวกพร้อมหน้าพร้อมตาหลายคนเลยเด้อจ้ะ เมนูก็มีลาบหมู แจ่วกุ้ง อีหยังฮื้ออีกอันนึงเหรอ
เกมหัว
แกงฮวกผักบ้านๆจ้ะ ล้อมวงกินเลยแม่น้องเจ้านายสิเว้าอยู่นี่แหละ ยังบ่กินจ้ะ
ต้องกินดอก
เลือกแต่
เฮ้ย
กินก่อนเด้อ
อิ่มโลด
อืม
ให้ทุกคนกินอิ่มก่อนเดี๋ยว คนกินหลังมันได้กินหลายอยู่แล้วแหละ
โอ้ของน้องที่เหลือ
บ่โอ้ยแม่ให้กำลังใจดีขนาดเลย
เราจะได้ถ้วย
<laughs>
เราจะได้ถ้วยงามปะครับ
อยู่บ้านป้าจ้ะ แซ่บบ่ แจ่วกับฝีมือเฮาแกงกับฝีมือเฮาลาบกับฝีมือเฮา บ่แซ่บบ่
ขาดผงชูรสไปหน่อยนึง
ขาดผงชูรส แซ่บแล้วอะไร
ใส่หลายแล้วบ่
ใส่หลายละเผื่อทุกคนละ
ป้อนครับ
อืมหอมมึง
นี่จ้ะ บรรยากาศพร้อมหน้าพร้อมตานะจ้า
เอาหล่ะไม่สน เรื่องอะไรนะเอาแม่เอาแม่มันห้อนนะ
โอ้ย คือสิกินหลายแท้
อืม
สมต้นสมโตปะ
อืม
โหดร้าย คำเข้าแล้วมันตกใจขออีกคำหนึ่งดู กินกันยัง
ฮะ
กินกันยัง
ลาบหมู
คำตาสวดเลย อันนะจ้าคลิปนี้ก็พาไป ส่อนกุ้งได้ทั้งกุ้งได้ทั้งหวกเนาะจ้ะมากินร่วมกัน พร้อมหน้าพร้อมตา
คนบางคนมันหิวเหรอ
<laughs> บ่ได้หิว
มันเลยอยากไปทิป
<laughs> อันนะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า